ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel เทวดามาโปรดนะครับ วันนี้เราก็มีบทความดีๆ มาฝากเพื่อนๆเช่นเคย 5 ข้อคิดการใช้เงินเพื่อไม่ให้เป็นหนี้และมีเงินเก็บ เงินถือเป็นสิ่งที่ช่วยในการดำรงชีวิต และเป็นสิ่งในฝันของหลายๆคน แต่จะทำอย่างไรให้เงินที่เราหามาได้นั้น อยู่กับเราไปนานๆ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไม่เป็นหนี้ วันนี้เรามี 5 ข้อคิดการใช้เงินเพื่อไม่ให้เป็นหนี้และมีเงินเก็บมาแนะนำกันนะครับ ข้อที่ 1 อย่าเลียนแบบคนอื่น คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทุกคนย่อมมีความอยากได้ อยากมี อยากเลียนแบบคนอื่นบ้าง โดยเฉพาะเลียนแบบดาราคนดัง เช่น ใช้ของมียี่ห้อราคาแพง กินอาหารแพงๆ แต่งตัวหรูหรา ท่องเที่ยวในต่างแดน และอื่นๆอีกมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่เราไม่ควรลืมก็คือ ฐานะการเงินของตัวเราเอง ว่าเราสามารถใช้เงินได้ขนาดนั้นได้หรือไม่ หากไม่ไหวก็ไม่ควรหยิบยืมมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการในส่วนนี้ เพราะรังแต่จะสร้างปัญหาให้เราไม่จบไม่สิ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นเราจึงควรที่จะนึกถึงความจริงของตัวเราไว้เสมอ และหากอยากร่ำรวย มีกินมีใช้ ก็ควรที่จะรู้จักประหยัดอดออม และไม่ใช้จ่ายเงินเกินตัว พอใจในสิ่งที่เรามี อย่าให้ความอยากมาทำร้ายเราเลยนะครับ ข้อ 2 ลงทุนเมื่อศึกษาจนรับความเสี่ยงได้ สมัยนี้การลงทุนไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะโลกเรานั้นแคบลงด้วยเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทำให้ข่าวสารส่งถึงกันได้อย่างรวดเร็ว และด้วยความสะดวกรวดเร็วนี่แหละ ที่ทำให้โอกาสในการลงทุนนั้นเปิดกว้าง ทำให้หลายๆคนได้มีโอกาสลองลงทุนกับธุรกิจ หรือกิจการต่างๆ ซึ่งบางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็ล้มเหลว แต่ถึงอย่างนั้น การลงทุนก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่อย่างใด หากแต่เราต้องศึกษาให้รู้ แต่ไม่ใช่ว่าแค่มีความรู้แล้วจะพอเพียง เราควรระลึกไว้เสมอว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นนอกจากมีความรู้แล้ว เรายังควรต้องศึกษาถึงความเสี่ยงของสิ่งที่เราลงทุนนั้นด้วยว่าเป็นอย่างไร และเมื่อศึกษาจนรับความเสี่ยงนั้นได้แล้ว จึงค่อยลงทุนจะดีกว่านะครับ ข้อ 3 ตั้งเป้าหมายและวางแผนเรื่องการเงินให้ชัดเจน เป้าหมายคือสิ่งที่จะแสดงถึงผลลัพธ์ที่เราต้องการว่าเป็นอย่างไร เช่นกันกับการใช้เงินของเรา หากเรามีเป้าหมายและการวางแผนการเงินที่ดี ก็จะทำให้มองออกว่าเราควรใช้เงินและออมเงินเท่าไหร่ โดยไม่กระทบการใช้ชีวิต และยังสามารถต่อยอดไปในอนาคตของเราได้อีก ซึ่งเป้าหมายและแบบแผนการใช้เงินที่ชัดเจนนี้ทำให้คนประสบความสำเร็จมานักต่อนักแล้ว ข้อ 4 วินัยคือสิ่งที่สำคัญที่ต้องมีเสมอ การมีวินัยคือสิ่งสำคัญที่จะชี้ได้ว่าเราจะเป็นหนี้หรือเราจะรวย เพราะหลักการจากการมีเป้าหมายและมีแบบแผนแล้ว วินัยตัวนี้เองที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่หวังไว้ ตัวอย่างเช่น ตั้งเป้าหมายว่าจะเก็บเงินเดือนละ 5,000 เป็นเวลา 10 เดือน เพื่อนำเงินไปเที่ยวต่างประเทศ แต่หากเราขาดวินัยเก็บเงินไม่ครบตามที่วางแผนไว้ ขาดบ้างไม่เก็บบ้าง เป็นแบบนี้ทุกเดือนจนครบ 10 เดือน ก็คงยากที่เราจะไปถึงเป้าหมายได้ แต่ตรงกันข้ามหากเรามีวินัยและทำได้ตามที่วางแผนไว้อย่างครบถ้วน เมื่อถึงกำหนดเราก็จะถึงเป้าหมายอย่างแน่นอน 5. เลิกเสียเงินด้วยอารมณ์ แต่จงใช้จ่ายให้คุ้มค่า ข้อนี้หลายๆคนคงเคยเป็นนะครับ โดยเฉพาะสาวๆ ที่มักจะใช้จ่ายในการช้อปปิ้งเป็นการระบายอารมณ์ ลดความเครียด ซึ่งนี่แหละที่จะทำให้ตัวเราไม่มีเงินใช้ในท้ายที่สุด เพราะการใช้อารมณ์ตัดสินใจโดยไม่ผ่านการคิดให้ดี อาจจะทำให้ใช้จ่ายอย่างลืมตัว จนบางทีเผลอรูดบัตรเครดิตจนเป็นหนี้กองโตขึ้นมาก็ได้ แทนที่จะผ่อนคลายดันกลายเป็นเพิ่มปัญหาให้ตัวเองอีก ดังนั้นก่อนจะใช้จ่ายในทุกๆครั้ง ควรจะคิดให้รอบคอบก่อนทุกครั้ง เพื่อให้การใช้จ่ายของเราทุกครั้งนั้นคุ้มค่าที่สุด จะเห็นได้ว่า 5 ข้อคิดที่นำมาฝากกันในวันนี้ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆ และสามารถต่อยอดกับเคล็ดลับการออมเงินอื่นๆได้อีกด้วย เพื่อให้เรานั้นไม่ต้องลำบากในอนาคต หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับกราบสวัสดีครับ